สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Fourthernize Cooking ในรายการทำอาหารตามรอยดาบพิฆาตอสูร วันนี้ถึงตาของเสาหลักแมลงโคโชชิโนบุ ในเมนูโชงะโนะสุกุดานิ ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นขิงต้มหวานเค็ม หรือขิงต้มซีอิ๊วก็ได้ครับ วิธีทำเหมือนปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วมากๆ จะว่าไปทำไมเนาะคนนึงชอบปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว อีกคนนึงชอบขิงต้มซีอิ๊ว ใครเป็นเรือสองคนนี้บ้างครับ ตอนแรกพอบอกว่าเป็นเมนูขิง ถ้าไม่ได้ทำ YouTube แล้วก็คงยากครับที่ผมจะหยิบเมนูนี้ขึ้นมาทำ แต่พอทำแล้วได้ลองชิมก็ต้องร้องว้าวเลยครับ มันอร่อยมาก กินกับข้าวสวยหรือข้าวต้มได้ดีเลย ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ เอาล่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยครับ ขิง ถ้าเลือกได้แนะนำขิงอ่อนนะครับ จะอร่อยกว่า แต่วันนี้ผมได้ขิงค่อนข้างแก่ครับ น้ำตาล งาขาว โชยุ เหล้าสาเก เหล้ามิริน คาสึโอบุชิ หรือปลาแห้งหนึ่งซองครับ ถ้าได้เครื่องปรุงครบแล้ว มาทำกันเลยครับ หั่นขิงเป็นปล้องๆ เพื่อให้ปอกเปลือกง่าย ล้างให้สะอาด ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นแผ่นบางๆครับ หมักขิงด้วยเกลือ ทิ้งเอาไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ ระหว่างนั้นก็มาคั่วงากันครับ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆคั่วงานะครับ ถ้าหากว่าเป็นเตาไฟฟ้า แนะนำให้ใช้โหมดตุ๋นไฟอ่อนสุดครับ คั่วจนกระทั่งงาเป็นสีน้ำตาล ระวังอย่าให้ไหม้นะครับ จากนั้นก็เทใส่ชามพักเอาไว้ได้เลย หลังจากผ่านมา ยี่สิบ นาที ขิงจะเริ่มคายน้ำออกมา ตั้งน้ำและเปิดไฟรอเอาไว้ ก่อนจะเอาขิงไปล้างน้ำให้สะอาดหลายๆรอบ พอน้ำเดือดก็เทขิงลงไปในหม้อได้เลยครับ ต้มขิงในหม้อนาน ยี่สิบ นาที หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไป ก็ตักใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำได้เลยครับ ในหม้อใบเดิมเทน้ำต้มขิงออก ใส่โชยุลงไปหนึ่งถ้วยเล็ก สาเกหนึ่งถ้วยเล็ก เหล้ามิรินหนึ่งถ้วยเล็ก และน้ำตาลสี่ช้อนโต๊ะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมด เปิดไฟกลางคั่วซอสให้เข้ากัน พอเริ่มเดือดก็เทขิงกลับลงไปได้เลยครับ คั่วขิงกับซอสไปเรื่อยๆ จากตอนแรกที่ยังมีน้ำซอสเหลืออยู่ เราจะคั่วจนกระทั่งซอสแห้งเลยนะครับ พอซอสแห้งแล้วเปิดไฟกลางสูง แล้วผัดเร็วๆ เป็นการย่างซอสให้เกรียมขึ้นครับ พอกลิ่นหอมได้ที่แล้ว เทงาขาวคั่วลงไปเยอะๆได้เลยครับ ตามด้วยคาสึโอะบุชิ แล้วคลุกให้เข้ากัน จากนั้นก็เทใส่ชามเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ ถึงจะเป็นเมนูที่ดูธรรมดาธรรมดา และปรุงด้วยวัตถุดิบง่ายๆ แต่พอลองชิมแล้วต้องบอกเลยครับว่าอร่อยมากๆ ถ้าหากว่ารู้อย่างนี้ผมคงทำกินมานานแล้ว ไม่แปลกเลยครับที่ชิโนบุจังจะชอบ ยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ยิ่งอร่อยนะครับ ถ้าจะให้บรรยายก็คล้ายๆกับปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วนั่นแหละครับ แต่ว่าความเผ็ดอ่อนๆของขิง กับซอสที่ซึมเข้าไปในตัวขิงเกือบหมดทั้งหม้อ ประกอบกับความกรุบกรับของงาขาวคั่ว และความหอมของปลาคาสึโอะบุชิ แต่ละอย่างชูรสชาติซึ่งกันและกัน ทำให้อาหารจานนี้อร่อยมากๆเลยล่ะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ นี่นี่เห็ดคุง ฮะ มีอะไรเหรอ ปุจฉา วิสัชนา ปานแมลงมาคู่กับปานอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 ปานแมงเหรอ ผิด ปานวาลีเหรอ ผิดอะแมลงวันบินเข้ามานี่ ปานแมลงก็ต้องคู่กับปานไฟฟ้ายังไงล่ะ เฮ้ย อ้าโฟซัง ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ ที่ฉีดเข้าไปไม่ใช่พิษ แต่เป็นวัคซีนต่างหากล่ะ เออ ไม่ต้องห่วงแน่นะครับ อืม อยากกินเห็ดย่างจังเลย ก็ว่าไปนั่น เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับอาหารตามรอยดาบพิฆาตอสูรในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Fourthernize Cooking ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ